ถ้าคนเขามีความรู้อ๋อเขายังใช้ยาฆ่าหญ้าอยู่ก็ค
ต้องไร้สาร
ุณใช้ยาฆ่าหญ้าได้ แต่ว่าพอละแต่แล้วคุณก็ปลูกผัก คุณฉีดยาฆ่าฉีดยาฆ่าได้ก่อนเจ็ดวันคุณก็หยุดนั่นก็คือออก เพราะฉะนั้นการขอใบรับรอง
ไร้
การที่ขอใบรับรองแบบ ไม่ว่าจะเป็นปลอดสารไม่ว่าจะเป็น
กิน ไป พร้อมซื้อ
ผักออร์แกนิกเหรอ
ออร์แกนิกทุกวันนี้ออร์แกนิกคุณจะฉีดยายังไงแล้วคุณก็พิมพ์ออร์แกนิกคุณเขาตรวจเจอเคมีเขาก็ไม่สนใจคุณหรอกเพราะออร์แกนิกเขาทิ้งไปแล้ว ต้องไอฟอมอย่างเดียวแล้วครับ ตอนนี้ที่
เม็ด
ถ้าคุณได้ใบไอฟอมมาคุณจะต้อง
ก็จะไปว่า
ต้องตรวจต้อง
คือแบบนี้ก็จะ
เพราะฉะนั้น
เอายา
ผมนึกได้ผมก็พูดเลยเนาะเรื่องไอฟอม เรื่องไอฟอมคืออะไรครับ ก็คือ สมัยก่อนเนี้ยต่างประเทศมาประเทศไทยเราบอกว่า อินทรีย์โอ้โหปลอดภัยแล้วใช่ไหมครับคำว่าอินทรีย์คือปลอดภัยทุกวันนี้อินทรีย์คุณจะฉีดยาอย่างไรก็ได้ สมัยก่อนก็จะมีอาจารย์สมหมายลพบุรีดังที่สุดก็คืออินทรีย์ก็คือต้องหว่านถั่วไถปลูกหว่านปอเทืองไถปลูกแม้กระทั่งเคมีเป็นขี้ไก่ก็ใช้ไม่ได้ ใช้รถที่มีน้ำมันก็ใช้ไม่ได้สมัยก่อนโอ้โหเข้มงวดมากเลย
สัญญาก็ไม่ได้
เออ พอมาพักหลัง ก็เริ่มใช้เป็นปลอดสารอ่าปลอดสารแล้วก็มาออร์แกนิกออร์แกนิกนี่ก็ต้องเข้มงวดทุกวันนี้ออร์แกนิกฉีดยาก็ได้แม้กระทั่ง ที่ อุบล ฟาร์มเมลอนออร์แกนิกไม่ได้พรรคการเมืองแต่ใช้น้ำยา เอ บี ทั้งหมดน้ำยา เอ บี ปลอดภัยไหมครับ
ปลอดภัย
เคมีมากกว่าเอาเคมีมาฉีดผักเราอีกครับ
กินผัก
เพราะอะไรครับ ทำ เอ บี ผักไม่ต้องฉีดยาเลยแมลงไม่มีแต่ขนาดเราฉีดยาเหม็นๆเนี่ยแมลงยังกินเลยแต่ในผัก น้ำยา เอ บี นี่ไม่มีแตะเลยเพราะในลำต้นมันเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ได้ฉีดอยู่ข้างนอกอยู่ข้างในเลยนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้น เวลาเราผลิตเราขายแยกให้ออกนะครับว่าเรากำลังทำผักอะไร เพราะฉะนั้นคำว่าขอใบรับรองไอฟอมคืออะไร เขาก็เลยพิสูจน์ว่า ดินที่เอามาจาก ไร่อ้อย ไร่อ้อยฉีดยาฆ่าหญ้า
ใช่
ไร่มันต้องหลังฉีดยาฆ่าหญ้า เอามาปลูกผัก ทำผักไม่ใส่ปุ๋ยเคมีไม่ใส่ยาเคมีเลยแต่ ตรวจเมื่อไหร่เจอสารปนเปื้อนทุกครั้ง ครับ เพราะฉะนั้นกระทรวงไม่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ จึงมาติดต่อ ชาวอโศกเราก็คือมีชื่อลุงใหญ่ ชาวอโศกของเราก็คือกสิกรรมไร้สารพิษแห่งประเทศไทย ก็เลยส่งตัวผมเป็นตัวแทนร่างกฎหมายอยู่สองปี ร่างกฎหมายกสิกรรมไร้สารพิษ ก็หาเหตุผลตัวนี้ครับ น้ำจุลินทรีย์ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นสารปนเปื้อนในดินไม่มีอะไรที่สามารถย่อยสารตกค้างในดินได้เท่ากับจุลินทรีย์ เพราะฉะนั้นที่ผมเอาไปรักษาโรคทุเรียน โรคทุเรียนคิดว่าทุเรียนที่เขาขายกันอ่ะเขาใส่ ฉีดยาฆ่าหญ้า
อืม
ใส่ปุ๋ยเคมีใส่สารโพแทสเซียม แล้วคิดว่ามันตกค้างไหมครับ เพราะฉะนั้นสารที่ตกค้างคุณจะทำยังไงก็ได้ ไม่มีสารตัวไหนที่ไปละลายสารตกค้างได้จุลินทรีย์เท่านั้นครับ ที่จะสามารถช่วย ย่อยสลายสารตกค้างแล้วสามารถปล่อยปล่อยปลดปล่อยธาตุอาหารแล้วรากจะสลัดรากใหม่เพื่อมากินฮิวมัส
แล้วทุเรียนถึงได้ตายหมดไม่เหลือ
ใช่ครับ
เออ
ทุกวันนี้ใครที่ใช้พวกน้ำหมักใช้ปุ๋ยหมักทุเรียนสวยมากถ้าใครเข้าไปดูในโลกยูโซเชียลนะครับไปดูว่าการทำการรักษาโรคทุเรียนธงชนะไปดูครับผมก็จะเอาคนที่เขาทำเรื่องจุลินทรีย์ในทุเรียนมาออกออกคู่กับผมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เยอะมากเลยครับแต่ก็ผมไม่ค่อยโปรโมทอะไรมากก็เก็บเอาองค์ความรู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเกิดให้พี่น้องมั่นใจว่าถ้าเรามีความรู้แล้วว่าสิ่งที่เราจะทำให้ต้นไม้งามมีวัตถุดิบอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเราต้องรีบทำเอ้าก็เราทำปุ๋ยหมักเพราะปุ๋ยหมักแล้วมันก็แห้งอ่ะแล้วไปตัดต้นไม้มันก็จะไม่ค่าเท่ากันหรอก เพราะเอามาสดๆใส่แล้วมันแห้ง เพราะฉะนั้นในขณะที่เราทำเรื่องของตรงนี้เราต้องเข้าใจว่าเมื่อเราย่อยสลายปั๊บมันจะย่อยตอนเขียวออกมาเป็นฮิวมัสออกมาเป็นอาหารรอต้นไม้แล้ว ไม่ได้ย่อยตอนต้นไม้แห้งๆเราไม่ได้ใส่ตอนต้นไม้แห้งๆเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นหลักการตรงนี้ถามว่าตอนนี้มีคนโทรมาเยอะเลยอาจารย์ครับอยากทำขี้หมูเทียมอยากซื้อขี้หมูเทียม ขี้หมูเทียมเรายังไม่ทำขาย เหตุผลที่ไม่ทำขายเพราะอะไรเหตุผลที่ไม่ทำขายเพราะหนึ่งต้นทุนยังสูง แล้ว กระสอบ ใส่กระสอบเข้าไว้ เต็มนี้ ถ้าเกิดว่าสิบวันก็จะเหลืออยู่ครึ่งเดียว มันย่อยหมดเลย เหม็นจะได้ปลา เหม็นจะได้ปลา มันไม่ได้เหม็นแต่กลิ่นมันเป็นอย่างนั้นกลิ่นเฉพาะตัวแต่ถ้าเปิดว่าโอ้โหเหม็นนั่นแสดงว่าจุลินทรีย์โรคพืชลงไปแล้ว กับข้าวถ้าเรา ใส่ถุงไม่ได้เอาเข้าตู้เย็นเปิดมาปั๊บเป็นยางยืดกินไหมครับ
ไม่ ไม่กิน
นั่นคือเหตุผลหลักการง่ายๆครับ ถามว่าสภาพเราสภาพต้นไม้สภาพมันพืชมนุษย์เหมือนกันทุกอย่างครับ เราจะดูแลตัวเรา กับดูแลต้นไม้ สดชื่น เหมือนกันถ้าอาหารมันถูกต้อง ถ้าอาหารไม่ถูกต้องก็อย่างที่ว่าเนี่ยครับเพราะฉะนั้น วิธีการหมักสามเดือนหกเดือนหมักยังไงยังไงยังไงนะครับนะวันนี้อาวุธครับ สร้างเอาไว้ตราบใดที่เรามีอาวุธแล้ว ถ้าเราจะสร้างสงคราม ถ้าเราซื้ออาวุธเขา อาวุธของเขาที่ขายให้เราอาจจะยิงได้แค่สิบกิโล แต่ถ้าเขาใช้ไว้ป้องกันประเทศเขาผมว่าเขาบรรจุได้ถึงร้อยกิโลถูกต้องไหม
อืม
ถ้าจุลินทรีย์ที่เราไปซื้อเขามาใช้ เขาทำขาย
อืม
เขาจะทำเป็นปีไหม
เป็นปี
เดือนเดียวเขาก็ขายแล้วเพราะเขาทำขาย ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทำไมผมพูดแบบนี้อาจารย์ก็เอามาขายอะทำไมอาจารย์พูดอย่างนี้ผมเป็นต้นแบบครับ แล้วคนอื่นขายลิตรลาซาด้าร้อยหกสิบบาท ผมขายแปดสิบบาททำไมอาจารย์ขายถูกคุณภาพไม่ดีเหรอ อยู่ได้ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค ถ้าใครจะทำขายทำครับแต่ขอให้เป็นสูตรผม จากขั้นตอนตรงนี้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 แล้วขาย แล้วใช้แล้วได้ผลยังไงคนที่เขาไม่ได้หมักเขาก็ต้องซื้อถ้าใช้แล้วไม่ได้ผลเอาไปทิ้งไปฟ้าง เยอะครับผมไปชาวสวน ทุเรียนไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหลายบริษัทเต็มหมดอ่ะ
อืม
ทำไมไม่ใช่อ่ะ มันมันไม่ไปไหนเลยอาจารย์ ใส่ไปแล้วเดือนสองเดือนก็ไม่ไหนแต่สูตรอาจารย์แล้วทุกวันนี้ไม่ซื้ออาจารย์หรอกครับทำเองทั้งหมดเลยครับเพราะอะไรขี้งัว ขี้แพะเมื่อกี้ตรงนี้ถามมีแพะเนาะ ระหว่างขี้งัวกับขี้แพะงัวกินหญ้าขี้แพะแพะกินหญ้า ขี้งัวกับขี้แพะ อันไหนที่มีไนโตรเจนมากกว่า
ที่แพะ
ไหนมากกว่าครับ
ที่แพะเดาเอานะ
เดาเอา ต้องต้องเอาข้อมูลเลยครับ
เอาที่อาจารย์เขา
แพะกับงัว
แพะกินกระถิ่น
งัว กินหญ้าแล้วบางที
แพะกินกระถิ่น
กินกลางขี้กลางคืน
เออ
แล้วงัวควายเนี่ยเขาจะมีการพอกินไปแล้วเนี่ยกลางคืนเขาก็จะเคี้ยวเอื้อมเนาะเคี้ยวเอื้อมคือเอาออกมาเคี้ยวใหม่บีบสองเที่ยวแต่แพะกินไปขี้ไปกินไปขี้ไป เพราะฉะนั้นธาตุอาหารที่ตัวมันย่อยอ่ะยังย่อยไม่หมด มันก็เลยออกมาธาตุอาหารยังเหลือมากกว่ากันถูกต้องไหมครับระหว่างไข่กับขี้ไก่ออกมารูเดียวกันไหม
รู้เดียวกัน
แล้วเคยใครวิจัยว่าไข่กินแล้วเครียดไหม
ไม่มีไม่มี
เพราะไข่ขายได้ใช่ไหม
ใช่
ที่มันเครียดเพราะมันมาจากตัวไก่ใช่ไหม
อ่า
แล้วพอไก่ปลดระวางแล้วไก่เอาไปทิ้งหรือเอาไปกิน
ไปกิน
ไม่เครียดหนักกว่าขี้เหรอครับ ตอบสิครับ
อาจารย์เบียร์มาอีก
นั่นคือเหตุผลครับ
อืม
ขี้ไก่คุณเอาไปตัดต้นไม้แล้วมันเครียดคุณเอาไปตัดต้นไม้แล้วมันตายใช่ผมก็เชื่อ แต่ของผมผมหมักเข้ากระบวนการแล้ว
อืม
ของคุณเหม็นแต่ของผมไม่เหม็นแล้ว
เพื่อหลังจะเป็น
ของผมจุลินทรีย์มีประโยชน์ของพื้นที่แล้วของคุณจุลินทรีย์เป็นโทษของพื้นที่อยู่
เราจะเออ
พอเข้าใจไหมครับ แยกให้ได้ครับ
เอาใส่ฝาน
แยกให้ได้
แล้วก็เอาลำใส่
นะครับแยกให้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือความรู้ครับ
เออ เออ
เพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องเข้าใจวัตถุดิบใช้ได้หมดอ้าว
มีแค่
อาจารย์ฉันมีขี้งัวน่ะไก่ไข่ฉันไม่มี
ใส่เอาลำ
นะครับไก่ไข่ฉันไม่มี แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเจ้าของก็ซื้อปุ๋ยผมมาเที่ยวมาเที่ยวหลังไม่ซื้อทำเองผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ มีขี้งัว ขี้งัวไนโตรเจนเหลือไม่ถึงครึ่งใช่ไหมครับ ถ้าเราเอาหญ้าสดๆที่เราตัด หญ้าสดเอามารวม เอามารวมเสร็จแล้วหญ้าสด รวมกับขี้วัวหนึ่งต่อหนึ่ง อาจารย์มันจะพอไหมอยากให้งามกว่านี้ก็ซื้ออาหารไก่
อื
เอามาผสม
ม
ไอ้นี่ร้อยโลใส่อาหารไก่สักสิบกิโล
อืม อืมอืมอืม
ใส่ลำสักห้ากิโล แค่นี้ต้นไม้ก็งามลงหมดจะตึงแล้วครับแล้วก็ใส่ลำใส่จีพีซี
ฉัน ฉันจะใส่ตะหมุกข้าว
ปลาหมูข้าว
ลำหยาบอืมลำหยาบมันมีปลายมันใส่
อ่าลำหยาบถามว่าดีไหม
ผสม ละเอียด
ลำหยาบถ้าจะเปรียบเทียบกับตัวนี้สู้ตัวนี้ไม่ได้
เออ เหรอ เหรอฉันว่าจะเอาตั้งใจมั่งอยู่เนี่ย
ตัว แต่ ลำหยาบเอาอย่างนี้นะ
จะเอาน้ำยาบจะ
แม่ลองไปทำน้ำมะพร้าวเค็มเคยทำยัง
ยางยาง
กลับไปทำเอาน้ำตาลหนึ่งกิโลลำอ่อนหนึ่งกิโลกลับไปเอาลำหยาบหนึ่งกิโลน้ำตาลหนึ่งกิโลแล้วก็น้ำสามสิบลิตรเหมือนกัน
เออ เออ
ดูว่าราขาวอันไหนขึ้นมากกว่ากัน
เออ
ถ้าราขาวอันไหนขึ้นมากแสดงว่าไนโตรเจนมากกว่าไหม มากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องพิสูจน์กันนะครับเราต้องพิสูจน์กันว่าสิ่งที่ผมกำลังมาสอนไม่รู้ว่าครับไม่รู้ว่ามันจะได้มากได้น้อยนะครับ
อืม เนี่ยนั่งอยู่ในใจว่าเนี่ยไปเอาไอ้ตะมูกข้าวทำแมวรับละเอียด
ครับผมเพราะว่าในในนั้นน่ะถามว่าตะหมุกข้าวมีไหม
ละเอียดดีกว่างั้นนะเออ เออ
ในลำอ่อนนะตะหมุกข้าวในในในลำอ่อนตะหมุกข้าวจะเยอะกว่า
มันดี เออจมูกข้าวเยอะกว่า
เยอะกว่าเพราะว่ามันจะหล่นอยู่ในนี้เนาะหล่นในนี้แต่ว่าลำอ่อนก็ต้องระวัง
เออ ใช่
ถ้าลำแบบเนี้ยแสดงว่าแท้สมัยอยู่ยุคหนึ่ง ไม่ได้ไม่ไม่ได้โจมตีนะครับ
เออใช่ เออ
สมัยข้าว ข้าวจำนำเนาะจำนำข้าวเนาะ
เออเออเออ
ที่ข้าวเน่าๆอ่ะ
เออ
เขาก็ไปประมูลข้าวเน่ามาแล้วมาบดขายเป็นลำอ่อน
อืม
ผิวจะขาวนั่นแหละครับ
ใช่ใช่ใช่
เขาซื้อมาโลละห้าบาทมาบดเป็นลำแล้วขายโลละ สิบห้าบาท
อืม
รุ่นนั้นลำอ่อนทั้งนั้นแหละครับทำจุลินทรีย์ก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีเพราะฉะนั้น
เนอะ
เราต้องดูลำแล้วถ้าเราไปเจอลำคำอาจารย์รู้สึกว่ามันจะไม่ราขาวไม่ขึ้นเลยมันหนูทำผิดหรือเปล่าที่ไหนได้ซักไปซักมา ลำที่เขาบีบน้ำมันไปแล้ว
อืม
ลำราขาวก็ขึ้นไม่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นต่อไปไม่ต้องกลัวคำว่าราขาว กอไผ่ฝนตกมาปั๊บไปคุยในกอไผ่ราขาวเต็มเลยเพราะในใบไผ่มีน้ำตาล เพราะฉะนั้นต่อไปถ้ามีราขาวไม่ต้องกลัวว่าเป็นเชื้อโรคนั่นคือฮิวมัสนั่นคืออาหารพืช นะครับ พอได้เข้าใจมีอะไรไหมอ่ะเรื่องเมื่อกี้ไอ้ป้อมเมื่อกี้เนาะเพราะฉะนั้น ก็เลยมีโครงการไป แก้ปัญหาเรื่องสารเคมี ก็เลยทำน้ำจุลินทรีย์แล้วก็ใช้ปุ๋ยหมักไปใช้ แค่เก็บผักครั้งเดียวสารปนเปื้อนในดินไม่มีเลย เพราะอะไรเพราะหนึ่ง ปุ๋ยหมัก กับน้ำจุลินทรีย์ น้ำจุลินทรีย์สามารถย่อยธาตุย่อยสารเคมีตกค้างมันก็เลยทำให้ไม่สารตกค้างไม่เกิดมันก็เลยไม่ไปอยู่ในผักสารปนเปื้อนในผักก็เลยไม่มี เพราะฉะนั้นโครงการที่ จะขอใบรับรองไอฟอม มีสองอย่างหนึ่งขอแบบสมัครใจกับสับเปลี่ยน ใครใครเคยขอบ้างยังเคยได้บ้างยังมีใครได้บ้างยังใบไอฟอม
ยังไม่ได้เลย
ครับผม ถ้าทำผักแบบนี้แล้ว ถามว่ามันจำเป็นไหมถ้าเราไปขายในหน่วยงาน ถ้าเราไปขายสิ่งที่เขานั่นก็จำเป็นแต่ถ้าเราจะขายตลาดเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกครับขอให้ผักมันกรอบอย่างเงี้ย แล้วเราใช้ ดุลพินิจของเราเรื่องของดูลูกค้าแล้วสิ่งที่ลูกค้าถามเราอย่าห่วงขายของครับตอบให้ได้ แม่บ้านขายผมก็ปอกผักส่งปอกผักส่งในร้าน ผักหน้าร้านหมดแม่บ้านเอ้าผักหมดหน้าร้านหมดแล้วหมดแต่คุย พอกลับที่บ้านบอกที่หน้าทีหลังจะพูดอย่างนี้นะ เพราะอะไรคนนี้ก็มาถามเราเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคู่แข่งหรอก แต่เขาอยากจะรู้ว่าไม่เคยเจอที่บอกว่าไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยไม่ใช้ยาเคมีเลยแมลงไม่มีเลยผักงามขนาดนี้แล้วคุณใช้อะไร พอเราบอกเขาเขาก็จะไปบอกต่อว่าร้านเนี้ย ผักปลอดภัยที่สุดแล้วเมื่อก่อนผมใส่ชุดอโศกจาเลยเพราะอโศกรับรองการันตีคุณภาพอยู่แล้ว นะครับนั่นก็คือสิ่งสิ่งที่ผมผมถึงจะบอกว่าผมถ่ายทอดไปเวลาใครเขามาพูดเชิงลบในเรื่องผักอินทรีย์ตอบรีบตอบเขาซะรีบอธิบายเขาฟังซะไม่ได้ไปเถียงไปอธิบายให้เขาฟัง ว่าฉันเริ่มต้นแบบนี้ฉันทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เพราะฉะนั้นการทำไอป้อมของสองอย่างหนึ่งทำแบบสมัครใจกับสับเปลี่ยนคำว่าสมัครใจคืออะไร วันนี้เราทำน้ำจุลินทรีย์ถ่ายรูปไว้ครับเพราะในถ่ายรูปมันมีวันเวลาไว้ เราทำปุ๋ยหมักทำแล้วถ่ายรูปไว้เราใช้ในแปลงผักเวลาเราใส่เราทอดถ่ายรูปมันอยู่แล้วนั่นคือบันทึกหลักฐานไว้ เพราะฉะนั้นเวลาเราขอใบรับรอง คนที่ขอใบรับรองแบบสับเปลี่ยน ฉันใช้เคมีมาตลอดพอฉันจะขอใบรับรองไปแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จะต้องขุดเอาดินเราไปตรวจ จะต้องเอาผักเราไปตรวจ แต่ถ้าเราขอแบบสมัครใจเพราะ เราทำของเราแบบนี้อยู่แล้วคุณมีสิทธิ์เอาแค่ผักเราไปตรวจ แล้วเจ้าหน้าที่จะมีสองแบบเจ้าหน้าที่แบบ ของกรมกับ รับจ้าง สมัยที่ที่อยู่อุบลก็เป็นของมหาลัยมอุบลก็ รับจ้างรับจ้างไปตรวจแปลงผัก หลักการดูของข้อมูลก็คือรู้ว่า สมุดพอติดปั๊บอ่า คุณพี่ต้องการปลูกหนึ่งไร่ เอาจดแต่ถ้าคนที่เป็นเจ้าหน้าที่จริงๆคุณต้องไปเก็บบ้านข้างเคียงก่อนอย่างเช่นบ้านนี้ไปเก็บข้างเคียงมาก่อนเข้าบ้านข้างเคียงเลยเห็นบ้านนี้เขาเอาปุ๋ยเคมีใส่ไหม คุณผ่านไปคุณได้กินยาไหม หาข้อมูลก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมใช้เคมีมาถามผมใช้เคมีไหมผมจะตอบว่าไงจะบ้าแล้วก็ใช้เคมีใช่ไหมครับผมก็ต้องโกหกว่าผมไม่ได้ใช้เคมี
อืมใครจะไปบอกกงเนาะ
เออเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเจ้าหน้าที่ต้องเก็บข้อมูลถ้าเขา มีประวัติเราว่าเราทำจุลินทรีย์มานานแล้วดินก็ดีใช้จุลินทรีย์ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ถึงขอยังไงก็ได้แล้วยิ่งมีกลุ่มขอแนะนำกลุ่มยิ่งง่ายใหญ่ นะครับยิ่งง่ายใหญ่เลยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีใบรับรองไว้มันก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่งว่าเรามาตรฐานแต่ใจเรามาตรฐานไหมถ้าใจเรามาตรฐานอันนั้นไม่มีก็ได้แต่ถ้าใจมาตรฐานแล้วมีก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ได้ซีเรียสอะไรอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดเจ้าที่เขาอยากหาใบรับรองเอาเราก็ให้เขาแต่ถ้าเกิดเขาไม่หาเราก็ไม่ต้องโชว์ไปอวดไปอ้างไปอวดอะไรหรอกครับ เพราะหลายๆคนพอผักไม่พอครับก็เริ่มสอดไส้เริ่มทำสอด นะครับ